สวัสดีจ้า พบกับพี่น็อต TCASter วันนี้พี่น็อตจะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักว่า TCASter Mock Exam 2020 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง น้องๆเชื่อไหมครับว่าในแต่ละปีมีนักเรียนที่สอบเข้าในระบบ TCAS มากถึงกว่า 300,000 คนต่อปี และมากกว่าครึ่งมีข้อผิดพลาด กว่า 10,000 คนที่ไม่สามารถสมัครสอบได้ทันเวลา กว่า 100,000 คนที่ทำข้อสอบไม่ได้เพราะตื่นสนามสอบ อีกกว่า 3,000 คนที่สละสิทธิ์เกินโควต้าระบบ TCAS ที่ตั้งไว้ และอีกกว่า 5,000 คนที่ไม่ยอมยืนยันการเลือกสาขาที่ตัวเองได้เลือกไว้ และปีนี้ครับ TCAS มีการอัปเดตรูปแบบใหม่ แน่นอนมีจุดตายเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เริ่มตั้งแต่น้องๆหลายคนนะครับ ก็จะสับสนว่าเราควรจะเลือกสอบวิชาอะไรดี เพราะมีการปรับเปลี่ยนข้อสอบใหม่ โดยการยกเลิกการสอบวิชาสามัญคณิต 2 และวิทย์ทั่วไป ให้ไปใช้ข้อสอบ O-NET คณิตวิทย์ของเด็ก 64 แทน จุดต่อมาคือมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบข้อสอบที่เป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ใหม่ทั้งหมด เนื่องจากสสวท ได้เข้ามามีบทบาทในการออกข้อสอบทำให้หลายคนกังวลว่าการเตรียมตัวอ่านหนังสือของน้องจะเพียงพอหรือยัง และสุดท้ายคือระบบ Admission แบบใหม่ ที่ปีนี้มีการคัดเลือกร่วมกันของ Admission 1 และ Admission 2 ให้น้องเลือกได้สูงสุด 10 อันดับ และมีการใช้ระบบดึงตัวสำรองเป็นครั้งแรก น้องๆเคยได้ยินไหมครับว่า รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง จุดตายจะกลายเป็นจุดปัง หากเราเคยเห็นระบบการคัดเลือกมาก่อน และสิ่งที่จะช่วยให้น้องๆ ได้เห็นระบบการคัดเลือก TCAS ก่อนใคร นั่นก็คือการสอบ TCASter Mock Exam 2020 ซึ่ง TCASter Mock Exam ในปีนี้ เราไม่ได้มาเพียงแค่ช่วยให้น้องได้จำลองการสอบ รู้ผลจุดอ่อนจุดแข็งเพียงเท่านั้น แต่เราช่วยให้น้องได้จำลองการคัดเลือกเข้าสู่มหาวิทยาลัย ด้วยระบบ TCAS รูปแบบใหม่ ตั้งแต่การสอบในสนามสอบหลัก การฝึกจัดอันดับในระบบ TCAS แบบใหม่ และการประกาศผลที่จะเป็นการประเมินโอกาสสอบติด ว่าคะแนนของน้องมีศักยภาพเพียงพอในการสอบเข้าคณะและมหาวิทยาลัยที่น้องสนใจหรือไม่ พิเศษสุดๆครับ ปีนี้ TCASter Mock Exam ปรับรูปแบบข้อสอบให้มีความหลากหลายขึ้นกว่าเดิม ตอบโจทย์น้องๆ ทั่วประเทศสามารถเข้าถึงการสอบ TCASter Mock Exam ได้ครับ โดยเรามีรูปแบบการสอบทั้งสนามจริงและสนามออนไลน์ โดยการสอบสนามจริง เป็นการสอบที่โรงเรียนศูนย์สอบทั่วประเทศกว่า 44 สนาม และการสอบออนไลน์ที่น้องๆ สามารถสอบผ่านเว็บไซต์ สอบที่ไหนก็ได้ ซึ่งสิ่งที่น้องๆ จะได้จากการสอบออนไลน์ และการสอบสนามจริง มีดังนี้ครับ มาดูจุดที่มีความเหมือนกันก่อนเลย ทั้งการสอบสนามจริง และการสอบออนไลน์ น้องๆ จะได้ข้อสอบ O-NET ออนไลน์ไปสอบฟรี 5 วิชา เมื่อสมัครสอบในลักษณะที่เป็นแพ็กเกจนะครับ ส่วนที่ 2 ครับ คือใบรายงานผลพร้อมเฉลยละเอียด ในการวิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็ง บทไหนที่ต้องเติม บทไหนที่จะต้องอ่านหนังสือ และสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ด้วยว่า บทไหนที่น้องควรเก็บในเวลาอันสั้น เพื่อให้คะแนนของเรานั้นถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ ส่วนที่ 3 ครับ ทั้งการสอบสนามจริงและการสอบออนไลน์ จะได้ฝึกจัดอันดับในระบบ Admission ใหม่เสมือนจริงครับ สิ่งที่ต่างกันครับ ในส่วนของสนามจริง จะมีวิดีโอเฉลยละเอียดเพิ่มเติม เจาะลึกเทคนิคในข้อยากครับ และวิชาที่น้องๆจะได้สอบนะครับ ในส่วนของสนามจริงนั้นจะมีตั้งแต่ GAT ความถนัดทั่วไป PAT 1 ความถนัดทางคณิตศาสตร์ PAT 2 ความถนัดทางวิทยาศาสตร์ PAT 3 ความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์ และวิชาสามัญอีก 7 วิชา รวมไปถึงวิชาเฉพาะแพทย์ด้วยครับ ในส่วนของการสอบออนไลน์ครับ มีทุกวิชาเหมือนกับที่สนามสอบจริงมี แต่เพิ่มเติมก็คือมีการเพิ่ม PAT 5 ความถนัดทางครุศาสตร์ และ PAT 7 ความถนัดทางภาษาต่างประเทศเข้ามาครับสำหรับการสอบแน่นอนว่าการสอบสนามจริง จะต้องเดินทางไปสอบที่สนามสอบโรงเรียน 44 สนามสอบทั่วประเทศ และการสอบออนไลน์ สามารถเลือกเวลาสอบได้ที่น้องสะดวก ลดปัญหาการเดินทาง อยู่ที่ไหนก็สอบได้ และเน้นย้ำนะครับ ข้อสอบของสนามจริง และข้อสอบออนไลน์ เป็นข้อสอบคนละชุดกัน ดังนั้นน้องๆ สามารถที่จะเลือกสมัครสอบได้ทั้งสนามจริงและออนไลน์พร้อมๆกันครับ สำหรับไทม์ไลน์การสอบของ TCASter Mock Exam นะครับ จะเริ่มตั้งแต่การสอบสนามจริงและออนไลน์ในช่วงวันที่ 4 ถึง 31 มกราคม 2564 ครับ ต่อมาครับเราจะเปิดให้น้องๆเนี่ยได้ดูเฉลยละเอียดกัน เพื่อจะได้ไปทบทวนตำราได้มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปครับ ต่อมานะครับเราจะมีการประกาศผลคะแนนสอบให้น้องๆได้รับทราบทั่วกัน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป และปิดท้ายครับด้วยการฝึกจัดอันดับเสมือนจริงในระบบ Admission แบบใหม่ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 มีนาคม 2564 ครับ และนี่คือตารางสอบของสนามจริงและสนามสอบออนไลน์ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ tcaster.net ได้ครับ และทำไมต้องสอบ TCASter Mock Exam 2020 อย่างแรกเลยนะครับ คือการที่น้องๆเนี่ยจะได้ลองข้อสอบที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับข้อสอบจริง โดยมีทั้งสนามสอบออนไลน์ และสอบสนามจริงให้น้องได้เลือกสอบกันครับ เริ่มที่การสอบในสนามจริง เราจะมีการจำลองกฎกติกาการสอบเสมือนจริง ตั้งแต่การเตรียมตัวเอกสารที่จะเข้าห้องสอบ การตรวจเช็ครายชื่อหน้าห้องสอบ การเข้าห้องสอบโดยใช้กฎอย่างเคร่งครัดเสมือนจริง และการที่จะส่งข้อสอบและสามารถที่จะมีประสบการณ์ที่อยู่ในห้องสอบเนี่ยจะได้ไม่พบกับความตื่นเต้นเมื่อเจอสนามจริงนั่นเองครับ ต่อมานะครับคือการสอบออนไลน์ โดยการที่เรานั้นจะออกแบบประสบการณ์การสอบให้ใกล้เคียงกับการสอบในห้องเรียนจริงๆมากที่สุดครับ ตั้งแต่การเข้าห้องสอบ โดยเรานะครับจะเปิดการเข้าห้องสอบน้องๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ครับ หลังจากนั้นครับเมื่อน้องๆสามารถเข้าห้องสอบที่ตัวเองนั้นได้สมัครเข้ามาได้แล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือการพูดถึงคำชี้แจงของข้อสอบครับ โดยเรานะครับจะทำคำชี้แจงให้เสมือนหน้าข้อสอบจริงที่น้องต้องเจอตอนที่น้องเปิดข้อสอบออกมาในห้องเรียนเลยครับ ส่วนต่อมาครับเราได้พัฒนานะครับในส่วนของการตอบคำถามเนี่ยให้มีประสบการณ์การสอบเหมือนจริงมากๆครับ ตั้งแต่การมีโจทย์ การมีการให้ตอบตัวเลือก หรือการทำข้อสอบแบบอัตนัยก็ตาม รวมไปถึงครับ มีบาร์ข้างบนเพื่อให้น้องๆสามารถรู้ว่าตัวเองนั้นทำข้อสอบไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว และน้องๆสามารถข้ามข้อไปแก้ไขในข้อที่ตัวเองอยากกลับไปแก้ไขก็สามารถทำได้ และที่สำคัญครับ คือการที่เราสามารถที่จะมีระบบจับเวลาเสมือนจริง โดยยึดเวลาตามจริงที่น้องต้องใช้ในการสอบสนามหลักเลยครับผม ส่วนต่อมานะครับก็คือการที่เรานั้นได้ทำระบบรองรับข้อสอบทุกรูปแบบที่มีครับ ตั้งแต่การทำข้อสอบปรนัย อัตนัย ไปจนถึงการทำข้อสอบรูปแบบของความคิดเชื่อมโยง ไปจนถึง O-NET ที่มีรูปแบบข้อสอบที่หลากหลาย ระบบออนไลน์ของเราก็สามารถทำการสอบเหล่านี้ได้ครับ และแน่นอนว่าก่อนที่น้องๆจะส่งข้อสอบ คนทุกคนจะต้องตรวจกระดาษคำตอบของเรา แน่นอนว่าเรานั้นก็ได้มีระบบการตรวจทานกระดาษคำตอบให้น้องๆด้วย และหากน้องๆนั้นนะครับ อยากจะกลับไปแก้ไขในข้อไหน ก็สามารถทำได้ตามเวลาที่เราได้กำหนดไว้ให้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะมีระบบการส่งข้อสอบเป็นการยืนยันว่าน้องนั้นสามารถส่งข้อสอบสำเร็จแล้ว และมีการประกาศชัดเจนว่าเราจะประกาศผลสอบเมื่อไหร่ เพื่อให้น้องไปเช็คคะแนนสอบได้ว่าคะแนนที่ตัวเองได้นั้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ครับ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือในการออกข้อสอบจากพี่ๆในสถาบันกวดวิชาชั้นนำทั้งสายวิทย์และสายศิลป์นะครับ ตั้งแต่สถาบันกวดวิชาออนดีมานสถาบันกวดวิชาอาจารย์ปิงดาวองนะครับ ครูพี่โอม Forward English ทีมนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทีมอื่นๆอีกมากมายครับ การันตีคุณภาพของข้อสอบนะครับ ว่ายังไงก็ตามจะมีการเก็งข้อสอบได้ตรงประเด็นแน่นอน ไม่ว่าหลักสูตรหรือรูปแบบข้อสอบจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราก็จะสามารถปรับรูปแบบ ปรับเนื้อหาข้อสอบให้ตรงกับสิ่งที่น้องจะเจอจริงในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนต่อมาครับคือส่วนสำคัญที่น้องๆสนใจ ก็คือการมีชุดข้อสอบและเฉลยละเอียด ที่น้องๆนะครับสามารถดูวิธีทำได้แบบ step by step สงสัยตรงไหนสามารถอ่านเฉลยตรงนี้ จะทำความกระจ่างให้เกิดขึ้น ก่อนจะเข้าห้องสอบจริง รู้จุดพลาด พลาดจุดไหนจะได้ไม่พลาดต่อในห้องสอบสนามจริงนั่นเองครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือน้องๆคงอยากรู้แหละครับว่า ผลวิเคราะห์คะแนนรายบุคคลที่เราจะวิเคราะห์แบบละเอียดน้องๆจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของแบบรายงานวิเคราะห์รายบุคคลที่เป็นเวอร์ชั่นละเอียดนี้ จะเป็นการวิเคราะห์แบบบุคคล ดังนั้นแต่ละคนจะได้ผลลัพธ์การวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับคะแนนสอบของน้องๆเอง และการพัฒนาศักยภาพครับ เริ่มที่น้องๆนะครับจะได้เห็นคะแนนของตนเองนะครับพร้อมกับคะแนนเต็ม และน้องๆนะครับจะได้เทียบกันเลยครับว่า คะแนนของน้องเทียบกับคนที่สมัคร TCASter Mock Exam มาด้วยกันนั้น คะแนนของน้องอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับและจะได้รู้ด้วยว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆ นั้นมีทั้งหมดกี่คน เพื่อจะได้ประเมินโอกาสและศักยภาพคะแนนของตัวเอง ว่ามีความสามารถในการแข่งขันได้จริงมากน้อยแค่ไหน พร้อมทั้งนะครับเรายังมีการบอกถึง SD ที่สามารถเทียบเคียงได้กับการสอบในสถาบันระดับชาตินะครับหรือของสทศนั่นเองครับ ส่วนต่อมานะครับ น้องๆเนี่ยนอกจากจะได้รู้คะแนนแล้วเปรียบเทียบกับเพื่อนๆแล้ว ยังจะได้รู้วิเคราะห์รายบทอีกครับ สมมุติว่าน้องมีคะแนนมาก้อนหนึ่งนะครับ เราจะมีการวิเคราะห์แยกให้เลยว่า บทไหนที่น้องทำคะแนนได้ดีแล้ว เราจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวครับ แต่บทไหนที่น้องจะเป็นวิกฤตและน้องไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ยเราจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสีแดงให้น้องเห็นนะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งจะทำให้น้องรู้เลยครับว่าอันไหนที่ขึ้นเป็นสีแดง แปลว่าน้องต้องไปรีบปิดจุดอ่อนของตัวเอง ส่วนอันไหนที่ขึ้นว่าเป็นสีเขียวก็ไม่ใช่ว่าน้องจะชะล่าใจนะครับ แค่รักษามาตรฐานของตนเอง เพียงเท่านี้คะแนนของน้องก็จะสามารถที่จะถึงตามคณะและมหาวิทยาลัยที่ตั้งใจไว้ ส่วนสำคัญเลยนะครับ เราได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมให้น้องอีกว่า ในเวลาอันใกล้ที่จะต้องเก็บบทต่างๆเนี่ยแน่นอนน้องๆไม่สามารถที่จะอ่านได้ครบทุกบท เรามีบทวิเคราะห์ทางด้านล่างนะครับ ที่สรุปไว้ชัดเจนแล้วว่า จุดที่น้องจะต้องเก็บ หรือบทที่น้องจำเป็นจะต้องเก็บในช่วงเวลาอันสั้น เพื่ออัพคะแนนให้ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้เนี่ยคือบทไหนบ้าง โดยการวิเคราะห์นี้นะครับ เราจะประเมินจากจำนวนข้อสอบที่ออกเยอะออกน้อย เทียบเคียงกับพฤติกรรมของน้องๆว่ามีความถนัดและความชอบในวิชาไหน ออกมาเป็น 4-5 บทที่น้องควรเก็บก่อนใกล้สอบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้น้อง top up คะแนนขึ้นมา สามารถที่จะสอบติดคณะในดวงใจได้นั่นเองครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ คือในส่วนของเฉลยละเอียดที่เรามีให้น้องๆเนี่ยครบทุกวิชาเลยนะครับ โดยนะครับระบบเฉลยละเอียดของเราเนี่ยจะมีตั้งแต่นะครับการบอกว่าเฉลยข้อนี้ตอบอะไร และมีคำอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ ที่สำคัญครับน้องๆที่สอบสนามจริงเนี่ยจะมีวิดีโอเพิ่มเติมเทคนิคจากพี่ๆอาจารย์กวดวิชาชั้นนำนะครับ มาสอนเทคนิคในข้อที่ยากว่าน้องควรทำอย่างไร และมีทริคอย่างไรให้ผ่านพ้นข้อต่างๆ เหล่านี้ไปได้ และแน่นอนนอกจากนั้นน้องสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้ด้วยนั่นเองครับ และไฮไลท์ที่น้องๆกำลังรอคอยกันอยู่นะครับ นั่นคือการที่เรานั้นจะมีการฝึกจัดอันดับในระบบ Admission แบบใหม่เสมือนจริงเป็นที่แรกนะครับ โดยระบบนั้นจะมีการดึงคะแนนของน้องๆนะครับออกมาประมวลผลนะครับ รวมไปถึงการประเมินโอกาสสอบติดนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เริ่มต้นก็คือนะครับ เราจะมีการดึงคะแนนสอบของน้องๆนะครับ ที่เข้าสอบทุกๆคนนะครับ ออกมาแสดงผลให้น้องๆเห็นนะครับ เพื่อให้น้องๆได้จำลองการตรวจเช็คคะแนนของตนเองนะครับ ในระบบจริงว่าคะแนนได้ดึงมาถูกต้องมากน้อยแค่ไหนครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือการที่เรานั้นจะจำลองการที่ให้น้องเลือกอันดับครับ โดยให้น้องสามารถเลือกคณะ มหาวิทยาลัย สาขา รวมไปถึงปีนี้พิเศษครับ เราจะมีการให้เลือกเกณฑ์ ว่าน้องจะสามารถเลือกเกณฑ์ Admission 1 หรือเกณฑ์ Admission 2 ไว้ตรงไหนก็ได้ ให้น้องได้ฝึกเลือกจัดอันดับได้ก่อนใครเลยครับ โดยมีอันดับให้น้องเลือกได้สูงสุดถึง 10 อันดับตามกติกาจริงที่ทปอ.ได้ประกาศมาล่าสุดครับ สุดท้ายนะครับคือการที่เรานั้นจะมีการนำคะแนนของน้องๆนะครับมาประมวลผลกันและจะประกาศออกมาครับว่าคะแนนของน้องนั้นมีศักยภาพในการสอบติดอันดับไหนมากน้อยแค่ไหนครับเพื่อให้น้องๆเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจครับว่าถ้าตัวเองมีศักยภาพคะแนนเท่านี้จะติดในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันหรือไม่ครับ และนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับในการสอบ TCASter Mock Exam 2020 นะครับสามารถติดตามรายละเอียดและสมัครได้นะครับผ่านเว็บไซต์ mock.tcaster.net หรือน้องๆสามารถสแกน QR Code ตรงนี้นะครับเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเข้าในช็อปออนไลน์น้องสามารถที่จะซื้อได้ที่ช่องทางนี้และสุดท้ายนะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะครับเรามีทีมงาน standby นะครับที่ Line @tcaster นั่นเองครับหากน้องๆสนใจรีบสมัครก่อนจะเต็มนะครับเพราะสนามสอบมีจำนวนจำกัด น้องๆครับ พลาดในสนามจำลองดีกว่าต้องมานั่งร้องไห้ในสนามจริงนะครับ สุดท้ายนี้พี่น็อตขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับ สนาม TCAS ไม่ต่างอะไรกับสนามรบ ถ้าเราวางแผนไม่ดีการจบชีวิตในสนามรบก็คือการที่เราสอบไม่ติดในระบบ TCAS อย่าพาตัวเองเข้าสนามโดยไม่รู้อะไรเลย จงรู้ก่อนรบตอนจบจะสำเร็จในการสอบติดคณะในดวงใจอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันกับ TCASter Mock Exam 2020 ครับ